ตัวจะเป็นผู้ยัง หึ
ผู้หญิง
โอ้ ฮบเอาขวดออกไปใส่ได้จะแด้ตัวเก้าเป็นผู้ชาย เป็นยังไงใส่ชุดนอกบอกก่อน ฮะ
ฮะ
แล้วชุดซูเปอร์แมนมาเอาแล้วกะ
ตุ๊กตุ๊กแมนบอกเอา
เอาไปขวางให้หน่อย
ขวาง
แล้ว
เอาไปขวาง
แล้วตัวจะใส่ชุดไหน
ใส่ชุดนี้
โอ้ ตโย นั่นมันเป็นชุดผู้หญิงนะครับ ตัวจะเป็นกระเทยมาได้นะครับ ตัวต้องเป็นผู้ชายเข้าใจก็ ฮะ
อันนั้นนี่นี่นี่ตุ๊กแมน
เออ มาถอดข้างนอกเหีย
ก็ถอด
โอเคก็ มันเป็นของน้อง เอาไปข้างนอกโอเคก็ โตโย
โตโย
มาถอดข้างนอกเหียเนาะโอเค โตโยมันเป็นชุดนอกนะครับ โตโย โตโยครับ โตโยมันเป็นชุดนอกนะ โตโยฟังแม่ก่อน โตโย โตโยจะใส่ชุดใด
ใส่ชุดนี้
โอ้เป็นยังโตโยจะใส่ชุดนั่น
เป็นยังเดี๋ยวจะใส่ชุดตั้ง
โตโยชอบกะ
โตโยชอบ
โอ้เป็นตุ๊ดเหียละกะ